สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะ ซึ่งเขาเปิดศูนย์บริการสุขภาพมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะ เดี๋ยวพามาดูกันค่ะว่าเขามีบริการอะไรกันบ้างเนาะโอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาใช้บริการค่ะ อยากรู้ว่าที่นี่มีบริการอะไรบ้างเอ่ย
ตอนนี้นะคะเราเปิดให้บริการอยู่2อย่าง
ค่ะ
ใช่เป็นอันนี้แพทย์แผนไทยค่ะเพิ่งเปิดเลย แล้วก็อันนี้คือเปิดมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วของแพทย์แผนจีนค่ะ
ค่ะ มีทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีน
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่มีฝังเข็มครอบแก้วด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งแพทย์แผนจีนจะบริการให้ที่ชั้น1ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ว่าถ้าแพทย์แผนไทยเนี่ยนะคะจะต้องขึ้นไปมีนวดที่ข้างบนชั้น9ค่ะ
อ๋อ อันนี้ถ้าฝังเข็มครอบแก้วนี่ช่วยเรื่องอะไรคะ
หลักๆที่ถ้าสมมุติว่าที่มหาลัยเราที่มาเลยค่ะที่เจอส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมเยอะๆเลยนะ
อ๋อ คอบ่าไหล่ <laughs> โอเค
ใช่ คนไข้คือมาเยอะมากหรือแบบว่าปวดหัวไมเกรนนิ้วล็อกนิ้วชาอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยใช่ค่ะ
อ่าฮะ ได้หมดเลยใช่ไหมคะแล้วก็มีนวดแผนไทยด้วย นวดประคบสมุนไพรอบสมุนไพร
ใช่ค่ะ
โอ้ก็คือครบเลยใช่ไหมคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้เราเป็นแพทย์แผนไทยค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นการนวดเพื่อรักษา
นวดเพื่อรักษา
ใช่เพราะฉะนั้นเขาจะต้องให้แพทย์แผนไทยประเมินก่อนเนาะว่ามีอาการอะไรแล้วก็ ดำเนินการนวดได้ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวพาไปเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะได้
ชอบมากๆอ๋อเขามียาดมด้วย มียาดมจำหน่าย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ สนใจบริการนวดแผนไทยค่ะ
ได้เลยค่ะซึ่งการรักษาของเราอะค่ะเราจะไม่ได้ fix เนาะว่าการรักษาจะเป็น1ชั่วโมงหรือว่า2ชั่วโมงค่ะเราจะรักษาคนไข้ให้ตามอาการบาดเจ็บของคนไข้ค่ะซึ่งจะ
อ่า อ๋อ
ดูจากกล้ามเนื้อของคนไข้เป็นหลักค่ะว่าตอนนี้เนาะตั้งแต่เริ่มต้นการรักษาจนถึงสิ้นสุดค่ะมีการเปลี่ยนแปลงของอาการมากน้อยแค่ไหนค่ะ อันนี้เนาะก็จะเป็นขั้นตอนของการตรวจร่างกายเนาะก่อนทำการรักษาค่ะ
ค่ะ
ตึง
ไม่เท่าไหร่
ตึงไหมไม่ตึงเนาะ
หลังจากตรวจร่างกายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปรักษาที่บนชั้น9กันนะคะ มีลิฟต์ด้วยไม่ต้องเดิน
ค่ะ
โอ๊ยแอร์เย็น เข้ามานะคะ เราก็จะเห็นห้องที่แบบสะอาดมาก แล้วก็น่านอนนวดน่าอยู่มากๆ มีทั้งเตียงนวด แล้วก็เก้าอี้นวด ใครจะนวดแค่ช่วงล่างก็ได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยค่ะ เตรียมทำการรักษาค่ะ